กิมมิคของบ้านหลังนี้นะคะ เราตั้งใจให้ วันนี้นะคะทีมงานเรานะคะโกดังบ้านของบริษัทโกดังบ้านเนาะก็พามาชมบ้านที่เป็นผลงานรีโนเวทจากทีมบริษัทเราล้วนๆเลย ซึ่งหลังนี้นะคะ เป็นบ้านทาวน์เฮาส์2ชั้นอยู่ใจกลางเมืองชลบุรีเลยค่ะ อยากรู้ว่าข้างในเป็นยังไง เดี๋ยวเราพาไปชมด้านในกันนะคะ เริ่มต้นจากตรงนี้ คือบ้านหลังนี้เรามีการออกแบบก่อนที่เราจะทำรายละเอียดภายในตัวบ้านเริ่มจากตัวนี้เลยนะคะรั้วของเราก็จะเป็นรั้วเหล็กฉีกเขาเรียกกันว่าเหล็กฉีกนะคะ ส่วน detail รายละเอียดเดี๋ยวเขาไปดูอีกทีแล้วก็ตัวพื้นของเรานะคะ ก็จะเป็นปูกระเบื้องด้วยลายคล้ายๆมองดีๆก็อาจจะเป็นเหมือนการกรีดนะ อะไรวะ นึกไม่ออก <laughs> สแตมป์คอนกรีต มันก็จะคล้ายๆกับการสแตมป์คอนกรีตเลยนะคะพื้นตัวเนี้ยแล้วของเราก็จะใช้เป็นตัวกระเบื้องอย่างดีที่รองรับน้ำหนักของ รถยนต์ได้ แล้วก็ที่สำคัญเห็นไหมเห็นพื้นเงาเงาไหม เห็นไหม เราขัดเงาด้วยนะคะ ไม่ใช่ขัดเงาสิเขาเรียกอะไรเคลือบเงา เคลือบเงาให้กับพื้นเพื่อให้พื้นมันดูเงาตลอดเวลาด้วย มาดูภายในนะคะตัวนี้ภายในตัวบ้านเราก็จะเน้นเป็นสีขาว คือในความคิดอะเราจะไม่ได้ทำสีขาว 100% เพราะมันจะแลดูขาวไปเราก็เลยทำให้มันมีสีสันมากขึ้นเราก็จะตีระแนงด้านข้างด้วยสีน้ำตาลตรงนี้เป็นระแนงไม้สำเร็จรูป ซึ่งเป็นสีสำเร็จรูปเลย สีสำเร็จนะที่สำเร็จรูป <laughs> ก็เป็นสีน้ำตาลสีบีนะคะ หาซื้อได้ที่ ทั่วไปเลยของหน้าบ้านเนี่ยเราจะใส่รายละเอียดในส่วนของหน้าบ้านตัวบ้านนะคะข้างล่างเราจะใส่รายละเอียดเยอะมากเพื่อให้ดูไม่น่าเบื่อเนาะตัวนี้หน้าบ้านเราก็จะทำเป็นสามเหลี่ยมเพราะถ้าทำเป็นนี้ธรรมดาก็จะดูโมเดิร์นนะก็มีตัวนี้ด้วย ก็ยังมีลูกเล่นอีกจ้า นี่เลยค่ะ เดิมทีตรงนี้มันไม่มีอะไรเลย แล้วตรงนี้ก็จะมีแค่เสา เราไม่อยากให้เสาอยู่โดยเปล่าประโยชน์ แล้วมันก็ทุบไม่ได้เนาะ เราก็เลยทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันดูเสาไม่น่าเบื่อไปเราก็ทำที่นั่ง เห็นไหม จะวางรองเท้าก็ได้นะคะ หรือจะทำอะไรก็ได้ ข้างหน้าจะมีลูกเล่นอีกก็คือตัวพื้นเราจะยกระดับในส่วนของด้านหน้าเพื่อให้อันนี้ยังไม่ได้ขัดเงานะตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นคนละสีคนละโทนกันทำให้ความรู้สึกในการเดินเข้ามา มันดูแตกต่างกัน อันนี้คือที่จอดรถนะ อันนี้คือพื้นที่นั่งเล่นได้นะ ประมาณนี้ และหลังนี้นะคะเราก็จะเปลี่ยนประตูอลูมิเนียมใหม่ข้างหลังเลย ตัวนี้ไม่ใช่สีดำนะ ดูดีๆ ตัวนี้เขาเรียกว่าสีเทา ซาฮาราซึ่งนิยมใช้ในส่วนของคอนโดห้างสรรพสินค้า สีนี้มันจะดูมีความละมุนมากกว่าสีดำทางเข้าเราก็ทันสมัยมากขึ้นนะคะ นี่หลังนี้บอกเลยว่าคุ้มมาก กิมมิคของเราก็คือตรงนี้นะคะตัวนี้จะเป็นแผ่น ซอสล่องนะคะ ซึ่งเราทำขึ้นมาเพื่อให้เป็นมุมทานข้าวโต๊ะกินข้าวมานั่งตรงนี้ก็ได้ ตัวนี้ค่ะก็จะเป็นฝ้าหลุมเรียกว่าฝ้าหลุมหลบนอก ต่อไปพาไปดูในส่วนของห้องครัวว่าหลังเนี้ยห้องครัวทำเยอะที่สุดเท่าที่ทำมาเลย เยอะในที่นี้คือคนทำมาเยอะ นี่แหละจ้าห้องครัวค่ะนึกว่าบ้านตัวเองเหรอ อันนี้เป็นห้องครัวของบ้านโรงพยาบาลชลบุรีนะคะ บ้านหลังโรงพยาบาลชลบุรี บ้านนี้ไม่เกี่ยว มีประตู ตัวนี้นะคะ ที่นี่นะคะ มันอาจจะดูมองว่าเล็กแต่คนหนึ่งอยู่กันก็ใช้พื้นที่ได้คุ้มมากนะคะ เพราะว่าตรงนี้เขาเรียกว่าเคาน์เตอร์บาร์เคาน์เตอร์บาร์แล้วก็จะมีไฟให้ด้วยส่วนของเราก็ยังมีแถมค่ะ แถม เตาแก๊สฝังเตาแก๊สนะคะ แล้วก็ hood ดูดอากาศ shelf สั่งตรงจาก Index นะคะ ส่วนเตาแก๊สเนี่ยเราก็แถมเป็นของฮาฟาเร่ซึ่งแพงมากเลยนะยี่ห้อเนี้ย แล้วตัวนี้ก็จะเป็นตู้ชั้นวางนะคะ แล้วก็ sink ค่ะ จะเป็นแบบสมัยใหม่ที่เป็น sink สีดำเนาะ อันนี้ยังไม่ทำความสะอาด ขออภัยด้วย อย่างหนึ่งของเราเห็นว่ามันไม่ได้มืดมากเนาะห้องครัว มันมาจากตัวนี้ค่ะ เราใช้แผ่นหลังคาใสเพื่อใช้ช่องแสงธรรมชาติ เนาะ ช่องแสงธรรมชาติมันช่วยได้เยอะนะคะ เพราะว่าช่วยประหยัดไฟด้วยค่ะ ประหยัดไฟสำหรับผู้ใช้งานที่นี่อาจจะไม่ต้องเปิดไฟก็ได้นะคะ แล้วก็มาดูห้องน้ำของเราเลยค่ะ อาจจะเลอะไปนิดนึงเพราะยังไม่ได้ทำความสะอาด โอเค ห้องน้ำของเราอันนี้เป็นห้องน้ำชั้นล่างนะคะอาจจะใช้แบบเข้าห้องน้ำอะไรไงทั่วไป ก็นี่ค่ะ ของเราก็จะเป็นใช้ลายจุดตัวนี้ก็จะช่วงนี้เขาจะฮิตๆกันตัวนี้ ก็คือลายจุด แล้วก็เราก็จะตัดด้วยพื้นสีดำไล่ระดับลงมา ค่ะ ก็จะทำให้ดูไม่น่าเบื่อแล้วค่ะสำหรับห้องครัวนะคะ ก็จบแล้ว เดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนชั้น2กันเลยค่ะ ชั้น2ไม่ธรรมดานะคะ บอกเลยว่าชั้น2อะสุดปังเหมือนกัน นี่ ช่างของเราป้องกันอย่างนี้โอเคชั้น2นะคะ เป็นบันได บันไดเราก็จะเปลี่ยนลูกนอนให้ใหม่เลยค่ะทำทุกอย่างใหม่หมดค่ะ หลังนี้นะหลังอื่นไม่ทำ <laughs> ตอนนี้ที่เห็นกันซีนี่คือว่าช่างเขาติดไว้เวลามีคนมาดูบ้านนะคะ ก็เดี๋ยวเหยียบกันเนาะมันก็จะเป็นรอย ก็เลยติดกันไว้ เรามาดูชั้น2กัน ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น2ของบ้านค่ะ ชั้น2ของบ้านก็จะมี3ห้องนอนนะคะ ก็กิมมิคของเราก็คือตรงนี้นะคะ เราใส่ไฟให้ด้วยในส่วนของการขึ้นบันไดมาเนาะ แล้วที่สำคัญเราก็จะมีช่องแสงธรรมชาติให้ด้วยค่ะ ตัวนี้ก็จะทำให้เรื่องประหยัดไฟมากขึ้นนะคะ แล้วก็พาไปดูห้องน้ำกันเนาะว่าผู้หญิงดีไซน์จริงๆค่ะ ดูก็รู้ ห้องน้ำของเราก็จะมี rain shower ให้ด้วยนะ แล้วก็ตอนนี้เราจะออกแบบเป็นในส่วนของ rain shower ก็จะไปใช้กระเบื้องสีน้ำตาล แยกโซน เพื่อให้รู้ว่าอันนี้คือโซนอาบน้ำนะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นผนังสีเขียว ซึ่งเราทำขึ้นมาเพื่อให้มันดูมีลูกเล่นมากขึ้น ห้องน้ำก็จะเป็นประมาณนี้เลย ค่ะ ส่วนพื้นด้านล่างนะคะ ตอนแรกมันจะเป็นยางสมัยก่อนนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็นลามิเนตให้สำหรับลูกค้าเลยพามาดูห้องที่หนึ่งนะคะ ห้องที่หนึ่งก็ นี่เลยค่ะ น่ารัก ก็ปูลามิเนตแล้วก็ใส่กระจกให้ใหม่เนาะเราไปดูที่ห้องนอนที่สองกันเลยนะคะ ห้องนอนกลางของห้อง ไอ้ย่าห้องนอนเนี้ยคือใครๆก็อยากอยู่เพราะมันใหญ่มากนี่เลย เราทำการทุบห้องค่ะทุบทุบทุบแล้วก็ขยายพื้นที่พร้อมกับใส่วงกลม เนาะดูเป็นไงดูใหญ่ขึ้นไหม ใหญ่มาก คือห้องนี้ก็เรียกว่าน่าอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าแสงเข้าโดยที่ไม่จำเป็นต้องเปิดไฟเลยด้วยซ้ำไป และรายละเอียดอย่างหนึ่งที่เราทำให้ก็คือ ตัวนี้ค่ะ การกระแทกของประตูเนาะซึ่งเราทำให้ทุกหลังที่ซื้อกับเรา ห้องนอนด้านล่างอันนี้ก็มีกิมมิคเหมือนกันนะ เป็นอะไรที่น่าสนใจเหมือนกันก็คือ อันนี้เป็นห้องนอนที่หนึ่งนะคะ ห้องนอนที่หนึ่งของเราที่ ฟีเจอร์คือตัวนี้ค่ะ ด้านบนของเราจะทำฝ้าตีจั่วฝ้าขาวเรียกตีจั่วขึ้นมาด้านบนทำให้ห้องนี้ค่ะดูโล่งดูโปร่งดูไม่ทึบจนเกินไป แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เราก็ใส่ประตูอลูมิเนียมสีเทาซาฮาราให้ด้วยเพื่อจะได้เปิดรับลมกันเลยจ้า ตอนนี้รับแดดไม่ใช่รับลมค่ะเพราะมันร้อนมาก และในส่วนของหน้าบ้านนะคะ เราก็ทุบแล้วก็ก่ออิฐกลมให้มีความเป็นมินิมอลมากขึ้น สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ใครชอบในผลงานของเราอยากติดตามอยากชมบ้านสวยๆของเราอีกนะคะ ก็ติดตามได้ที่ช่อง YouTube ช่องนี้ได้เลยนะคะ ติดตามกด Subscribe กด <laughs> เอาเป็นว่าก็ติดตามอะค่ะ แค่นั้นแหละ เพราะว่าคลิปแรกเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ